โอเค ก็ต่อกันที่ part 6แล้วกันเนาะไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมผมไม่พูดสวัสดีนะครับผมก็ อย่างที่บอกนะผมจะเล่นแบบว่าให้วันนี้จบไปเลยนะครับผม ซึ่งแต่ไม่ต้องห่วงนะผมคั่นไว้แล้ว ว่าอันนี้คือ part 5อันนี้คือ part 6ซึ่ง part นี้จะเป็น part สุดท้ายนะครับผมของเกมนี้แล้ว ซึ่ง ด้วยความที่ part 5เนี่ย มันความยาวประมาณ15 นาทีเว้ย <laughs> กูคิดว่ามันจะสั้นขนาดนั้นไงแต่ไม่เป็นไรครับไม่แปลกใจครับเพราะว่าคือด้วยความที่เกมเนี่ยมันใกล้จบแล้วเรื่องมันเลยต้องโฟกัสใครสักคนหนึ่งนะครับผม แล้วประเด็นคือ part ที่แล้วแม่งโคตร service ที่เหี้ยเลย แต่รอบนี้ผมจะเล่นแบบให้จบให้เร็วที่สุดแล้วนะครับผมเท่าที่ผมทำได้นะเพราะผมจะโฟกัสกับคนที่ชื่อว่าแกนคนเดียวเท่านั้นนะตอนนี้ แล้วประเด็นคือกราฟแม่งแบบสูงสัสๆเลยถ้าคุณเห็นใน part ที่แล้วอะนะ กับ part ที่ชื่อว่าอยู่รอดเพราะถูกเลือก ไป let's go 7 โมงแล้วนะครับผมแล้วก็ ตอบใครก่อนดีแน่นอนดิวะ อ่ะทำไมช้าจังปริ้นรายงานการขายที่ฉันส่งมาให้ ด้วยนะปรินเตอร์เสียอีกแล้ว อ่าฮะแล้วมันสุกอ่ะ ทำอะไรอยู่นะ ถ้าไม่มีอะไรทำมาที่ร้านเน็ตคาเฟ่หน่อยก็ได้เลิกนอนอยู่บ้านเฉยๆแล้วมาทำอะไรบ้างสิ โอ้โหมึงพูดอย่างนี้กับกูเลยเหรอ แต่เพื่อนกูเข้าใจได้กินบีก็ไม่ใช่แม่งนี่มุ่งเกิน แวะมาร้านคาเฟ่หน่อยมาทำงานด้วยกันเถอะ โอป้ามารับฉันหลังปาร์ตี้คืนนี้ได้ไหม อันนี้เราต้องเลือกใช่ไหม เราคุยกันหลังเลิกงานได้ไหมซึงอี
아, 빨리 일어나야겠다.
ถ้าต้องลุกไปแล้วจริงๆสินะ อ๋อ
아, 벌써 다 너덜 너덜해졌 네.
โอ้ มันเริ่มสึกหมดแล้วอ๋อเจ๊
아!
이거 봐, 이거 봐.
เห็นไหมเห็นไหมเธอบอกว่าจะถอดใน 2-3 วันแต่ยัง
이 틀만 붙인다 더니 얘한테 붙어 있네.
아,
อยู่เลยก็ผมจะถอดตอนนี้
지 금 떼잖아 요.
그리 고 약속이 얼마나 중요한 건 지 몰 라?
ไง จริงเหรอเธอเรียกว่าสัญญาสำคัญแค่ไหนสัญญาเหรอ
총각한텐 중요한 게 뭐 야?
อะไรล่ะที่สำคัญกว่าคนอื่น
저는
ฮะ ต้นไม้อากาศไฟ อากาศนี่น่าจะเป็นมันซุกป่ะแล้วไฟน่าจะเป็นแกน แล้วน้ำมันน่าจะเป็นมินจองป่ะแล้วต้นไม้น่าจะเป็นนี่ ไฟได้ป่ะถ้าต่อไฟอ่ะน่าใช่จริงด้วยครับนี่คือไฟ ได้แกนครับได้ใจแกนครับ อ่ะแล้วกูต้องมาคาเฟ่ แล้วไงต่อ
야, 고말 수.
มันซุกวันนี้เธอมาสายอีกแล้วเห
오늘은 지각 안 했어?
왔 어?
รอ อยู่ไหมเนี่ย เหมือนสูงขึ้นเหยียบรองเท้าจักรจี อ่ะชมหน่อย
너 키가 더 큰 것 같다.
เธอดูสูงขึ้นนะ
이제 한 4m 넘었 지?
ตอนนี้สูงเกิน4 เมตรแล้วมั้ง
나야 항상 잘하고 있 지.
ยังคงเติบโตอยู่เรื่อยๆนะ
아, 뭐야, 고말 수.
เอ๊ะมันซุกทำไมเธอดูเศร้าจังอ่ะ
왜 이렇게 기 운이 없 어?
아니야.
ไม่มีอะไรอ่ะก็ได้เป็นเอกสารแค่นั้นเอง
프린 트 하던 거지? 줘.
자.
เฮ้ยไอ้ขี้นี่อีกแล้ว
어?
ฮะ
둘이 또 같이 있 네.
พวกเธออยู่ด้วยกันอีกแล้วเหรอ
안녕하세요.
สวัสดี
야, 너 취직한 거 아니었어?
ได้งานแล้วหรือไงอ่ะ
아, 저 프린트만 하고 가려고 요.
แค่มาปริ้นเอกสารเฉยๆนะ
그 래?
จริงเหรอเนี่ย ทำไม
먹을래?
ไปหาอะไรกินกันไหม ไม่อ่ะไม่เอา
나 갈게.
มาซุกฉันไปแล้วล่ะอ่ะ
프린트.
어,
แล้วปิ้นอะไรแล้ว
고마 워.
ร้องเฮียอะไรสัสตบความเลยเฮีย <laughs> ดุจังกู เอาอ่ะนั่นนี่คือมินจอง
어, 허리 다 쳐요.
เออเอาวางหน่อยนะเดี๋ยวเจ็บหลังเอานะ
오빠 왔어요?
มาแล้วเหรอ
다치면 어쩌려고 이걸 혼자 하고 있어 요.
คิดอะไรอยู่หรือเปล่าเนี่ย
나와봐요.
อาจจะบาดเจ็บก็ได้นะ
자. 아우, 이 무거운 걸 혼자 들려 고 왔던 거예요?
ฉันจัดการเอง อ่ะ
에이, 오빠. 나 은근 튼튼 해 요.
ฉันแข็งแรงกว่าที่เห็นเยอะเลยนะ
그것보다 오늘 얘기할 거 있어 서 불렀 는데.
จริงๆแล้วฉันเรียกเธอมานี่เพราะมีเรื่องนึงจะบอกอะ
뭔데요?
ว่าอะไรอะ
나 카 페 그만둘 거예 요.
ฉันลาออกจากคาเฟ่แล้วล่ะ
그리 고
แล้วก็
그리고?
ฮะ
저 솔로 데 뷔해요.
ฉันจะเปิดตัวในฐานะศิลปินเดี่ยวนะ
솔로?
ฮะ
솔로로 나온다고 요?
เดี่ยวเธอจะไปคนเดียวอะนะ
와, 대박.
โอ้สุดยอดเลยยินดีด้วยนะ
완 전 축하 해요. 아, 나 소름 돋았어.
ขนลุกเลยแหละเขาพูดถึงเรื่องนี้มานานแล้วล่ะ
사 실 예전부터 얘기는 나오고 있었는데 오늘 아침에 확정 발표가 나 서
แต่เพิ่งจะยืนยันเมื่อเช้านี้เองอ่ะอ๋อ
아,
오빠한테 제일 먼저 얘기해 주고 싶어서 불렀 어요.
ถ้าอยากได้เธอเป็นคนแรกที่รู้น่ะโอ้คนแรกเลย
이 제 밍 밍이 아니 라 박 민정 으 로 쓰려 고요.
แต่นี้เธอจะได้รู้จักฉันในฐานะพักมินจองไม่ใช่หมิงมีอีกแล้วล่ะ
역 시 민정님 은
ฉันรู้แล้วเธอต้องไปได้ไกลแน่
뭐 든 해낼 줄 알 았다니까 요.
암튼 오 늘 알바 생 마 지막 날이 니까 내가 신메뉴 만들어 줄게요.
ๆขอบใจนะเพราะวันนี้เป็นสุดท้ายที่ฉันฐานะบริษัทให้เธอทำเครื่องดื่มพิเศษให้หน่อยสิ ให้เธอ อ๋อเอาง่ายๆคือมันทำให้เราแหละ
근데 이거 이름이 뭐예요?
เอาเดี๋ยว เฮียอะไรเนี่ย
땡초 아메리카노요.
spicy pepper อ่ะ ฮะ
진짜 고추네.
เดี๋ยวนะพริกจริงใช่ไหม
오빠 요즘 피곤해 보 여 서 뭐 해 주면 좋을까 고민 했거 든요.
ใช่ช่วงนี้เธอดูเหนื่อยๆนะ ก็เลยอยากจะช่วยปลุกเธอให้ได้
그래 서 그냥 커피보다는 매운 게 들 어가면은
แล้วคิดว่ามันเผ็ด ความเผ็ดเนี่ยช่วยทำให้เธอตื่นดีกว่ากาแฟ
정신이 확 들 것 같아서 만들어 봤어요.
아,
ธรรมดาโห
정신이 확 들긴 하네 요.
มันปลุกให้ฉันตื่นได้จริงนะเนี่ย
근데 먹 어본 거 죠?
ลองชิมหน่อยแล้วกัน
아니요.
ยังเลยอะ ป้อนเธอ งั้นกูกินเลยแล้วกันมา เพิ่มน้ำใจอะกูพระเอกกูซดเลย
와,와, 와,진짜 맛있 다.
อร่อยอะได้คิดด้วยเฮ้
와.
정말요?다 행이 다.
จริงเหรอฉันดีใจนะ
집에서 종종 만들 어 줄 게요.
ไม่ทำให้เธอกินที่บ้านด้วยล่ะฮะ
요? 아니, 아니, 안 되는 데?
อ๋อ ไม่ต้องก็ได้ไม่จำเป็นหรอกนะ
맛있다면 서요.
เธอบอกว่าอร่อยนี่นะ
아니, 맛있는 데
มันก็อร่อยนะแต่
너 무 자주 먹는 것보 다 좀 아껴 먹고 싶은 느 낌?
ฉันอยากลิ้มรส เป็นครั้งคราวว่ามากกว่ากินบ่อยๆนะ
근데 이 거 원래 이 렇게 매워요?
มันควรจะเผ็ดขนาดนี้เลยงั้นเหรอ
아, 많이 매워요?
เผ็ดไปเหรอ
아, 창고에 설 탕 있는 데 그거 라도 줄게요.
เดี๋ยวฉันจะไปหยิบน้ำตาลจากห้องเก็บของให้โอ้โหมันยังเนาะ เอาหน่ะเขาอุตส่าห์ใส่ใจขนาดนี้ก็
어떡해.많이 매워요?
เผ็ดขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยลูกอม อมยิ้ม
어때요? 좀 괜찮아졌어 요?
รู้สึกดีขึ้นหรือเปล่า
어, 얘는 맛이 정상인데요?
네?
รสชาติดีขึ้นละ
아니, 그
ถ้ามาถึงมาอร่อยมากเลย
맛이 정 상. 탑을 찍었다고요.
오빠 좋아하시는 거 보니 까 종종 만들어 줘야겠다.
ถ้าเธอชอบฉันจะทำให้บ่อยๆนะ โอ
네?
้
아, 이럴 때가 아니지.
ฮะ ฉันจะไปทำงานแล้วล่ะ
출근해야 죠. 내가 얼른 커피 테이크아웃 잔에 싸올게요.
ฉันจะใส่กาแฟ
아니, 아니.
ลงแก้วให้เธอ
다음에 먹을게요.
ไม่ฉันจะหนีหลังแล้วก็เจอกันนะ
이따 봐요.
เอาแล้วไงได้เวลาฮีโร่แล้วน้องชาย ไม่เป็นไรครับผมย้อนชาติครับฉากนี้โอ้โหแล้วเขามองด้วยแบบสายตาแบบอะไรอะ คือ อ่ะฮะแล้วไงต่อ โอ้โหนี่ทักมาในนี้เลย ทำไมมาสายขอโทษ แต่คิดว่าฉันจะปล่อยผ่านเรื่องนี้เด็ดขาด เฮ้ยเดี๋ยว เชี่ยอย่างนี้เลยเหรอ แล้วไงต่อวันนี้ฉันดูเป็นไงบ้างอ่ะ มีช้อยเรียกไหม ดูแน่ติดกระดุมซะ ติดกระดุมซะ ติดไหม เดี๋ยว มึงปลดด้วย มึงไม่ติดแต่มึงปลด สังเกตเห็นอะไรไหมอยากกินอะไรกลางวันหรือเปล่า ไม่มีอ่ะงั้นกินบับเป็นไง สะดวกแล้วก็เร็วดีเหมาะเลยฉันจะลองไปไดเอทอยู่ เมียจะพูดอีกเหรอ วันนี้ใส่ชุดชั้นในสีอะไรลิปเธอสวยดีนะ อันนี้โคตรมุ่ง เดี๋ยวขอเปลี่ยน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  ขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนขอเปลี่ยน อันนี้เห็นปะ หน้าตีชอบเรียกแบบนี้เหรอกลับบ้านด้วยกันแม่วันนี้ขอโทษที่ฉันมีนัดแล้ว 3 ทุ่มโอเคหรือเปล่า ที่จริงมันมีฉากจบ secret นะครับเดี๋ยวผมค่อยทำให้ดูอีกทีนะครับ
은비야.
อื่นบี
오빠.
โอป้า
어우, 술 냄새.
뭐야, 왜 이제 와?
เธอ ทำไมเอาป่านี้เอ้ยมาป่านี่ชุดสูทที่อะไรอ่ะดูดีจังเลย
수트 뭐 야? 멋있 다. 나만 볼 거야. 이거 입지 마.
แต่ใส่สูทให้ใครดูนะแต่ฉันดูคนเดียวพอ
얘들아, 내가 말하는
เพราะตอนนี้คือแฟนฉันเขาน่ารักที่สุดเลยใช่ไหม
어 때? 완 전 귀엽지?
ฮะเฮียอะไรเนี่ย ดูเพื่อนมึงดิ
얘 왜 이렇게 취 했 어?
ทำไมถึงได้เบาขนาดนี้เนี่ย
어이구, 우리 은비 취했어 요.
เมามากเลยนะ
어,
รู้ไหมเนี่ย
얘들아, 내가 오 빠에 대해 얼 마나 많이 하는지 알아?
เฮ้ยทุกคนพวกเธอรู้ไหมว่าฉัน
며 칠 전 에도
รู้จักโอป้าดีแค่ไหนไม่กี่วันก่อนเขาให้ฉัน
이상한 오빠 꽃.
ได้เฮ้ย เฮียอะไรเนี่ย
꽃!
ไปเรื่อยแล้ว
꽃을 제가 선물 했거 든요.
ดอกไม้จริงๆที่ฉันให้เธอน่ะ
엄청 큰
ดอกใหญ่มากด้วยอ่ะ
진짜 꽃.
아.
เออดูหน้าเพื่อนดิเพื่อนบอกเฮียอะไรก็ไม่รู้
우리 은비
คืนบีเมาหนักมากพาไป
취 했 네. 취했어. 먼저 들어 가 볼게 요.
เข้าไปข้างในแล้วกันอ่ะไป
가자.
ไปกันไปกัน
안녕.
บ๊ายบายเฮียอะไรเนี่ย
놀 다 가 세요.
อ่ะ
아유, 얼마나 마신 거야. 집 앞에 수상한 사 람 돌아다 녀서 위험하 다고 했잖아.
ฉันบอกแล้วไงว่าอันตรายที่จะเดินคนเดียวตอนกลางคืนน่ะ
그러니까 오빠 불 렀 지.
เพราะงั้นฉันถึงเรียกเธอมาไง
나 안 왔으면?
แล้วถ้าฉันไม่มาล่ะ
오빠 안 왔으면 오빠 불러야지.
ฉันจะโทรหาเธออีกไง
그래도 안 왔으면?
แล้วถ้าฉันยังไม่มาอีกล่ะ
그러 면 오빠 불러야 지.
งั้นก็ ฉันต้องโทรหาอีกครั้งไงโหเฮียโคตรมุ่งเลย
<laughs> 오빠, 내 친구 얘긴 데
ป้า เพื่อฉันมีปัญหาน่ะเพื่อนจริงๆนะเพื่อนของฉันน่ะ
진짜 짱 친, 완 전 짱 친. 걔가 자기 좋아하는 사람이 자기 안 좋아하면 어 떻게 하 냐는데
เธอชอบคนที่ไม่ชอบ เธอตอบจริงๆอ่ะ
그럴 땐 어떻게 해야 돼?
เธอควรจะทำยังไงดีหรอ
에이, 고백하라 그래.
เธอควรจะสารภาพรักออกไปนะทำไม
왜?
할 까 말까 할 때 는 하 는 게 후회를 덜 하더라 고.
ล่ะ เวลาที่เธอไม่แน่ใจ มันจะดีกว่าที่เธอทำแล้วไม่เสียใจทีหลังไง
응, 맞아. 그래 야지.
ใช่เลยถ้าเธอควรให้กำลังใจตัวเองเพื่อทำ
다시 화 이팅 해야 지.
너 가 왜 화이
มัน แล้วทำไมเธอ
팅해?
응?
ฮะ
아, 아니, 다시
ฉันหมายถึงฉันควรที่จะ
화이 팅 해보 라고 친구한테 말해 준다는 거 지.
บอกเพื่อน ฉันให้ทำมันนะ
우 리 이제 집에 가자.
กลับบ้านกันเถอะ กลับบ้าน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 ไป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 
<laughs>
<laughs> เมาขนาดนี้นะไอ้เหี้ย แล้วไงต่อ
은 비가 집에 왔어 요.
มีกลับบ้านแล้วนะ
얼 른 씻고 자.
응, 나 씻는다.
ล้างตัวพักผ่อนไป งั้นจะไปอาบน้ำละ เดี๋ยวผมก็เล่นถ่ายจบไลฟ์ไปดูนะครับผม
저 잠시 시간 되 세요?
มีมาสักหน่อยไหม
아, 오 늘 얘기하자 고 하 셨 죠?
อ่า อยากคุยวันนี้ใช่ไหม ได้ เย้
저 이거.
นี่ไง อ๋อคือมีของกินให้
이게 다
นี่มาอะไรน่ะ
뭐예 요?
저 요 앞에서
ฉันไปทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านสะดวกซื้อแถวนี้มา
편의 점 알바 시 작했 거든 요.
알 바를 한다고요?
น่ะ ทำงานพาร์ทไทม์เหรอใช่แล้วฉันอยากจะ
네, 그래서 유마님 오 시면 꼭 말씀드리고 싶었어 요.
บอกเธอจริงๆนะยูมัน
이거 다 유마 님 하 세요.
ทั้งหมดนี่เพื่อเธอโอ้โห
네? 이걸 다요?
เดี๋ยวพวกฉัน
사 장 님이 알바 끝 나고 이것저것 챙겨주 셨어요.
เลยอะนะเจ้าของร้านให้ ของมาหลังจากฉันเลิกงานน่ะ
세상에 좋은 사람은 진짜 많은 것 같아요.
บอกโลกนี้มันมีคนดีๆมากมายจริง
폐기 준 거 같은 데.
ดูเหมือนจะเป็นของเหลือซะมากกว่านะ
잘 먹겠습니다.
ขอบใจนะฉันกินให้อร่อยเลย เออเอากูแม่งโคตรฮะมีข้าวติดแก้มน่ะ
어, 밥 풀.
네?
มีหนึ่งที มาบิเลยดี
고마워요. 맛있게 먹어 줘서.
ขอบคุณนะกินให้อร่อยนะ อร่อยแน่นอนครับ มีใครเรียกกูอีกไหม มีใครเรียกกูอีกไหม มีใครไม่มีนะกูจะนอน ต้องเรียกใช่ไหม อ่ะยังไงต่ออ่ะอยู่มัน
그래. 이 렇게 시간 끄는 건 아니야.
ฉันไม่สามารถถ่วงเวลาแบบนี้ได้อีกต่อไปแล้วเหรอพรุ่งนี้ฉันจะต้องบอกเธอว่าฉันรู้สึกยังไง
내 일은 내 마 음을 전해야 겠어.
นี่ไงครับ เอาเดี๋ยว เดี๋ยวนะคือซึงอีรอดคนเดียวเหรอแล้วโอเคไม่พอเหรอ เดี๋ยวผมเก็บแก้ได้ปะ
2 hours later.
โอเค โอเคโอเคทุกคนผมพอรู้วิธีทำจบ secret แล้ว อ๋อผมลืมอะไรละ อ่ะเรามาจำลองกันนะครับผม มา ทำไมมาสายขอโทษครับ แต่คิดว่าฉันจะปล่อยผ่านเพราะฉันรักนายนะ ไงต่อ อ่ะแล้วไง ครับคุณสาวคุณวันนี้ฉันดูเป็นไงบ้าง ติดกระดุมซะ ติดกระดุมซะ เฮ้ยนี่ไงแล้วปลดไง ไม่ยอมด้วย เฮียโคตรมุ่งจัด ผมไม่เจอใครที่มันมุ่งขนาดนี้มาก่อนเลยเฮียสังเกตเห็นอะไรไหม อ่ะเห็นอะไรอ่ะอยากกินอะไรเป็นกลางวัน ไม่มีอ่ะ นี่ไงกินนี่เป็นรางวัล เฮีย แล้วชี้แบบชี้จริงอ่ะ มีอะไรจะพูดอีกเปล่า วันนี้ใส่ชุดชั้นในสีอะไรอ่ะ ไปห้องเก็บไฟ เอาแล้วมึงห้องเก็บไฟอ่ะ นี่ไง ได้เวลาแล้วเว้ย ผมจะเป็นฮีโร่ของชายทุกคน นะครับ <laughs> นี่คือฉากจบ secret นะครับผม
어, 어쩐 일로?
ทำไมเธอถึง
그 게 궁 금했으면 진 작 말을 하지.
ถ้าอยากรู้ อยู่แล้วก็น่าจะถามแต่แรกเธอน่าจะรู้ว่าฉันไม่ชอบเสียเวลา
나 시 간 낭 비하는 거 싫어하는 거 알 면서.
네?
ใช่ครับ ใช่อู้หูแหวกขาอย่างนี้ อย่างนี้ เรียบร้อย ไม่ต้องเก่งหรอก บอกเลย เรียบร้อย ชื่อ ไม่ได้ชื่อตอนปลดล็อกฉากจบที่ซ่อนไว้ครับผมชื่อตอนว่าแกเรียกยูมันไปห้องพักเพื่อเคลียร์ข้อสงสัยบางอย่าง ไม่สงสัยเลยอ่ะ แม่ง เป็นฉากจบ secret ที่ดีจริงๆที่ผมทำอย่างนี้นะเพราะว่าเหมือนคะแนนมันไม่ถึงตามที่ต้องการด้วยอ่ะ ผมเลยงงว่าเอ้ยทำไมมันไม่ถึงวะ มันยากขนาดนั้นเลยผมพลาดอะไรช่างแม่งเถอะเอาว่าผมจะเล่นฉากจบลับเงี้ยแล้วกันนะ เฮ้ยเดี๋ยว ดูได้ในอัลบั้มด้วย เอาดี ไหนวะ อ๋อนี่มันเบื้องหลังพิเศษอ่ะค่อยๆดูแล้วกัน ไหนดูดิ ไหนอ่ะ
저 어쩐 일로?
โอเคเราถึงตอนนี้
그게 궁금했으면 진작 말을 하 지.
เราพูดไปแล้วตอนเนี้ย
나 시간 낭비하는 거 싫어하는 거 알 면 서.
เธอรู้ว่าฉันไม่ชอบเสียเวลานะ
네?
นี่ไง อ๋อมันจะเป็นฉากต่อแน่เลยใช่ มึงอาขนาดนี้ โอ้ เย้ยยูมันมึงโคตรหล่อบอกเลยมึงต้องหล่อขนาดไหนวะ อ่ะยังไงครับ อย่าบอกว่าตัดจบนะ อย่านะ นั่นไงมันตัดจบกูว่าแล้วเฮีย นี่ไง คะแนนเรามันไม่พอวะหรือว่าอะไรอ่ะ ไม่เอาไม่เอาเอาว่า อยากรู้อ่ะ อ๋อเรามีแค่20แต้มเพื่อโหวตโหวตเราลงแกนเยอะสุดเลย ไม่ประเด็นคือ มันแบบ เขาเรียกนะ เนี่ยถ้าเราเลือกอ่ะเราเลือกแค่ ซึงอีเว้ย ซึ่ง เอาว่าเรามาดูฉากจบซึงอีไหมว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าในเมื่อเราเล่นมาขนาดนี้แล้วทุกคน เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าฉากจบของซึงอีเป็นไงเพราะว่าแล้วประเด็นคือน้องอ่ะได้กราฟเยอะพอๆกับแกนแต่กลายเป็นว่าเหมือนซึงอีอ่ะ เราจะพัดแบบ บอกชอบได้เลย ผมแบบฮะ what the fuck ดีว่ะดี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 จริงๆแหม เราไม่สามารถสารภาพรักกับแกนได้นะครับแบบฉากจบแบบ good ending ไม่เป็นไรเราเอานี้ก็ได้มา เฮ้ยเดี๋ยวนี่มีชื่อตอนด้วยเหรอชื่อว่าออกสู่โลกกว้าง 7K ไหนดูดิ ขอดูซึงอีดิ
들어가도 될까요?
ขอเข้าไปได้เปล่าได้สิ
이거 마셔요.
นี่ดื่มสิ ยิ้มเลยท่านมาจีบขนาดนี้
어제 는 뭐 하고 지냈어 요?
ว่าแต่เมื่อวานเธอทำอะไรบ้างอ่ะ
저 이제 편의점 일도 잘하고 요.
ก็เริ่มงานที่ร้านสะดวกซื้อได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะเมื่อวานลูกค้าบางคนยังชมฉันเลยว่าทักทายดีมากอ่ะ
어제 는 손님들 이 인사 잘한다 고 칭찬해 줬어 요. 이렇게 노력하다 보 면 은
ถ้าฉันทำงานหนักแบบนี้ต่อไปคุณคิดว่าฉันจะได้ออกไปใช้ชีวิตโลกกว้างบ่อยไหม
저 도 바깥 으로 나갈 수 있겠죠?
เคลียร์ให้เธอให้ฉันช่วยนะ
다행이다.
ฉันดีใจนะที่เธอตัดสินใจครั้งใหญ่ได้แล้วเหรอ
큰 결 심했어 요.
무서운 건 어쩔 수 없는 거 겠죠?
การกลัวเป็นเรื่องปกติรู้ไหม
뭐든 다 처음이 있는 거니 까
ทุกอย่างต้องมีครั้งแรกใช่ไหมล่ะ
무서운 걸 안 무섭 다고 할 필요 없어 요.
ไม่จำเป็นต้องแซงว่าไม่กลัวหรอก
승희 씨의 선 택을 진심으로 응원해요.
ฉันสนับสนุนการตัดสินใจของเธอนะ
응원해주신 덕 분 에
เพราะการสนับสนุนของคุณ
유마님과 함께한 바깥은 너무 행 복했 어요.
ฉันมีความสุขมากได้ออกไปข้างนอกกับคุณนะโหโคตร
남산 에서 세상을 내려다보 는데 너무 예 뿌더라고 요.
มันลม จากนำซานฟิลมันสวยมากเลย
그때 걸 었던 자물쇠 되게 예뻤 는데
กุญแจที่เราคล้องไว้ตอนนั้นก็สวยมาก
유마 님이 고른 자물쇠 색 기억나 요?
คุณจำสีหน้าของมันได้ ไหมจำสีมันได้ไหมแน่นอนที่จำได้มาขนาดนี้แล้ว
빨간 색이요.
แดงชี่
기억하시는구나.
แล้วคุณจำได้
저는 늘 궁금 했 던 게
ฉันสงสัยมาตลอดว่า
유마님도 그렇 고 부모 님도 그 렇고
ทำไมคุณพ่อกับคุณแม่ของคุณถึงใจดีกับฉันขนาดนี้
왜 다 저를 품어 주세 요? 유마님 그때 밤 에
ตอนนั้น
저 마주치고 엄 청 놀라셨잖아 요.
ที่ คุณเห็นฉันใจมากเลยนะ
사 실 그때 쫓아낼 수도 있 었는 데
แล้วคุณจะปล่อยฉันไปก็ได้จริงๆน่ะแต่ทำไมถึงช่วยฉันล่ะไอ้เหี้ยคอยนี้แม่งโคตรมุ่งอ่ะถ้า
왜 도와 줬어 요?
<laughs> ตกตั้งแต่เริ่มคบนี่ไงบอกตรงๆไป
승희 씨 눈이 진짜 예쁜 거 알아요?
ซึงอีเธอรู้ไหมว่าดวงตาของเธอนั้นสวยมากฮะ
네?
승희 씨 눈 보 면 다들 그 렇게 생각할 걸요?
ไม่เป็นไรได้เลยว่าใครก็ตามที่มองตาเธอก็คิดเหมือนกันพูดตามตรงนะฉันคิดว่าฉันรักเธอตั้งแต่แรกพบเลยล่ะ
그냥 전 그날 밤에 승희 씨 한 테 첫눈 에 반한 것 같아요. 왜요?
<laughs> ทำไมอ่ะ
아니 갑자기 그렇게 다정 한 말을 하 시니 까
พูดอะไรหวานๆแบบนั้นน่ะ
유마님을 못 보겠 어요.
ถ้ามองหน้าคุณไม่ติดเลยนะ
아, 제가 너무 부담스러웠나요?
มันมากไปเหรอ
아 니에요 그런 거.
เปล่าเลยไม่มากเลยฉันแค่ไม่เคยได้ยินอะไรแบบนั้นมาก่อนเลยอ่ะ
그 냥 제가 그런 말을 처음 들 어봐서. 저 이렇게 다 서툴 러서
ฉันยังคงซุ่มซ่ามทุกสิ่ง
어 떻게 살아가야 하는 걸 까요?
ฉันควรจะใช้ชีวิตยังไงดีนะฉันจะแสดงโลกให้เธอดูเฮียอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะซับแบบ what the fuck มากเลยอ่ะ choice ไออันแรกเข้าใจนะย้ายไปอยู่ชั้นเข้าใจอ่ะ choice สองฉันจะแสดงโลกให้เธอดูแสดงอะไรวะนี่ไงเยอะกูซะ
지 금처럼
แล้วถ้า
조금씩 나가는 연습 하면 서
เราฝึกออกไปข้างนอกกันบ่อยขึ้นล่ะ
나랑 살래요?
แล้วมาอยู่ด้วยกันไหม
승희 씨만 원한다면
ถ้าเธออยาก
이 집 을 우리 세 계로 생 각하고
เราจะถือว่าเป็นบ้านหลังเนี้ย
그렇 게
โลกเล็กของเราและใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแค่สองคนเฮ้ยยิ้มเลยน้องยิ้มเลยกูบอกเลย
그냥 둘 이 살아 요.
Good ending เหี้ย
승희야,
ซึ่ง
너무 오래 씻는 것도 안 좋 아.
การอาบน้ำนานเกินไปไม่ดีนะยังไงครับ
미안.
ก็นะน้ำมันอุ่นมากเลยอุ้ยเดี๋ยวเก็บ
물이 너 무 따뜻 해서.
물기 제대로 안 닦으 면 감기 걸 려.
ผ้าอย่างนี้เลย ถ้าเธอไม่เช็ดตัวให้แห้งเดี๋ยวจะเป็นหวัดนะ
오빠 나 머리 말려 주라.
แล้วป้าช่วยเป่าผมให้ฉันหน่อยสิ
나 오 빠가 머리 만져 주는 거 좋아.
ฉันชอบเวลาที่คุณเป่าผมให้มากเลยอ่ะโหนี่กูได้น้องเป็นแฟนเลยวะเนี่ยยูมันกับซึงอีได้ใช้ชีวิตคบหากันอย่างมีความสุขอันนี้คือฉากจบที่สองที่กูเลือกอ่ะโอเคคือผมยังคาใจอยู่เลยเอ้ยไม่คาใจอยู่ชั่งใจว่าผมจะ ใช้ปกแบบ ใช้ปกคลิปเป็นอันนี้ดีไหมวะปกคลิปน้องซึงอีดีไหมเพราะว่านี่คือจบแบบไม่ใช่ secret แต่เป็น good ending จริงๆแบบ happy ending อะ แต่ของแกนเมื่อกี้คือ secret เว้ย
쟤네들은 몰라.
แต่จริงๆอะผมอยากให้แกนแบบเป็น good ending นะ
멋대로
แต่ผมทำไม่ได้ครับเพราะว่าคะแนนไม่ถึง
아름다운 진짜. 우린 다
ตามนั้นแหละครับ
살아가는 중이야. 어두움에 눈이
แล้วประเด็นคือเพลงไม่จบเลยนะ
말해줬지. 어두운 밤하늘에 밝은 별은 밝게 더 빛나.
โอเคจบแล้ว นี่ไงเก็บไว้ดูอัลบั้มได้ ยังไงเราเลือกที่จะ กดแล้วก็เลือกน้อง ดีจริงว่ะ ดีว่ะเพนฉากจบที่ดีว่ะ เราเลือกกระจบซึงยี นี่เราจบไปแล้วอันหนึ่งไงใช่แต่เราอันนี้คือจบ secret นะครับผมของแกนนะเพราะมันจำเป็นเพราะว่า ไม่ใช่หรอกคือน้องอ่ะ คือน้องแบบว่าไม่รู้เลยผมรู้สึกว่าจีบนึกว่าจีบยากนะแม่งสรุปเอ้าหลอดแม่งได้มากกว่าแกนเฉยเลย แสดงว่าหลอดก่อนหน้านี้น่าจะได้มากกว่าแกนแน่เลยว่ะ ผมอุตส่าห์โฟกัสไปที่แกนคนเดียวนะเนี่ยทำไมมันได้แค่นี้วะ ไม่เป็นไรตอนแรกผมว่าจะจบแบบ good ending นะเว้ย แต่ว่าแม่งต้อง secret ว่ะแม่งบังคับมากเลยแต่ผมยังคาใจที่ว่าผมจะเลือกปกคลิปเป็นฉากจบไหนดีระหว่าง แกนกับ น้องคนนี้ ผมเลือกน้องคนนี้ดีกว่านะ เอาว่าเราจบไป2แบบไปแล้วนะครับผมให้ทุกคนดูแล้วนะครับว่าเราจบแบบไหนนะโอเค และนี่ก็เป็นการจบในแบบ ฉบับของ ผมนั่นเองนะ แม่งเอ้ย ว่าจะจบ good ending ก็จบไม่ได้ เสียดายว่ะ ต้องจบแบบ secret ให้ดูเว้ย ไม่เป็นไรครับถือว่าโดยรวมเกมนี้มันสนุก ใช้ได้ค่อนข้างจะ service มากแต่จะมีข้อเสียหนึ่งคือเรา ต้องทำเรื่องการจีบการโฟกัสใครสักคนหนึ่งให้แบบว่าหลอดมันครบตาม chapter กำหนดไว้ครับถ้าสมมติ ใน chapter เนี่ยเราทำหลอดไม่ถึงตามที่กำหนดมันจะไม่ปลดล็อก chapter ต่อไปนะ นั่นคือข้อเสียของเกมเนี่ยเลยที่ผมเห็นได้ชัดเจนมาก ซึ่งต่อไปเราก็จะเล่นซีซั่น2แน่นอนครับผมแต่ขอผมแบบ หาวิธีลง mod ภาษาไทยก่อนนะเพราะผมเคยลงได้รอบนึงแล้วก็อย่างที่บอก เล่นไปได้วันเดียวแล้ววันต่อมาเสียครับ เกมไฟล์เสียทันที <laughs> ผมต้องนั่งลบแล้วก็โหลดใหม่ ต่อนั่นเองครับผม ก็โดยรวมเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ผ่อนคลาย service มากๆเลยสำหรับคนที่คนโสดอย่างพวกเรานะครับผมแหมพูดคำนี้ได้ไงว่ากูไอ้สัส นะฮะ ก็หาซื้อได้ครับใน Steam ครับผมตอนนี้ Steam ลดราคาด้วยนะถ้าจำไม่ผิดนะ มันไม่รู้ลดราคาอยู่ไหมตอนนี้แต่ว่าผมซื้อในแพ็กเกจที่ว่ามันมี2ภาครวมด้วยกันไง แล้วมันก็ลดราคาด้วยผมเลยซื้อมาแม่งเลยนะครับผม ก็เอาว่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม มันจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย